วิวตรงนี้สวยจริงๆเนาะ
แต่งงานกันนะ วิซิน ฉันอยากซื้อบ้านให้เธอ หวังว่าเราจะ move on ได้ไม่ต้องจมปลักกับอดีต วิซิน
มีเรื่องอะไรเหรอ
ผมคิดว่าเราเจออาถรรพ์บางอย่างบนเขาครับ
ไม่เป็นไร พวกนั้นไม่ใช่เจ้าของเขาลูกนี้
ทางนี้แลมาถูกแล้วเชื่อฉันสิ
ขอให้จริงเถอะ
ดูสิ
อันไป
บ้าเฮ้ย อะไรเนี่ย
ตามฉันมาสิ
อยู่ทางนี้
วิซิน วิซินวิซินวิซิน
ไม่กี่ปีก่อนเพราะว่ามีนักศึกษาหายตัวไป หลังจากทิ้งบุหรี่ลงบนพื้นป่าเธอได้ยินไหม
เราขึ้นเขาอีกไม่ได้นะ เริ่มต้นใหม่ได้มะ
หมายความว่าไง
ผมรู้จักที่นี่ผมเคยไป
ตอนที่ขึ้นไปครั้งล่าสุดเธอเห็นอะไร
ที่นายเห็นน่ะคือเหล่าวิญญาณอาฆาต
ย้อนกลับมาตรงนี้ได้ยังไงนี่
เสื้อกันฝนเหลืองจะลวงหลอกหลอน มันคือคำสาปฉันผิดเองเป็นความผิดของฉันหรือการลองดีฉันไม่อยากเสียเธอไปอีกแล้ว
นี่เราต้องตายอยู่ที่นี่เหรอ
คำสาปเสื้อกันฝน